จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ 1 อำเภอ 1 ร้าน เชิดชูอาหารถิ่น หากใครมาที่อำเภอชุมพวง แล้วกำลังมองหาร้านอาหารที่บรรยากาศดีๆ อาหารอร่อย แถมมีดนตรีเพราะๆให้ฟัง ขอแนะนำมาที่ร้านนี้เลยค่ะ สวนอาหาร 20 เหรียญ ที่ร้านนี้เขาตกแต่งได้สวยงาม ร่มรื่น เหมาะแก่การพบปะสังสรรค์มากๆเลยค่ะ เรื่องอาหารที่นี่ก็มีหลากหลายสไตล์ ทั้งไทย อีสาน ฟิวชั่น โดยวันนี้ก็มีเมนูที่อยากจะแนะนำให้ลองมาชิมกันค่ะ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม ที่กรอบทานได้ทั้งตัวเลยค่ะ เมนูต่อมาก็คือพะแนงเป็ดลิ้นจี่ ที่เอาส่วนอกเป็ดมาย่าง ราดด้วยแกงพะแนง เคียงด้วยลิ้นจี่ ตัดเลี่ยนเข้ากันดีค่ะ อีกเมนูที่นำผลไม้มาใส่อาหารคาวได้อย่างลงตัว ก็คือยำเนื้อย่างองุ่นจานนี้ค่ะ จานนี้คือยำสะเดา ที่หาทานได้เฉพาะฤดูกาลเท่านั้น อยากจะบอกว่า อร่อย คะแนนเต็ม10ไปเลยค่ะ จานต่อมาคือปลานิลสองฝั่งมูล ที่มีทั้งปลาลุยสวน และปลาทอดสมุนไพรอยู่ในจานเดียว มาที่เมนูปลาอีกจานค่ะ จานนี้คือลาบปลาคัง แซ่บจริงๆค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูหม้อไฟร้อนๆ ต้มแซ่บหัวปลาแซลมอน รสชาติเข้มข้นถึงเครื่อง ส่วนอาหาร 20 เหรียญ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม มาที่อำเภอชุมพวง ห้ามพลาดค่ะ